ดวงชาวราศีกุมภ์ตกใจรวย วิ่งแทบไม่ทันรางวัลที่หนึ่งมาแน่ๆ เมื่อคืนพ่อได้ยินว่าลูกถูกรางวัลที่หนึ่งตกใจวิ่งกระโดดลงมาจากชั้น3ลูกตกใจกระโดดรับแม่อีกคน รวยแล้วรวยแล้ว รวยด้วยอำนาจบารมีวาสนา เงินทองไหลมาเทมา72 ล้าน ปี 2507 วิ่งแทบไม่ทันจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมา ยันต่างๆของขลังต่างๆที่เข้ามาช่วยปกปักคุ้มครองรักษาทำให้เกิดโชคลาภนั้นมีผลแล้ว รอมาตั้งนานยังไม่สุขสมสมหวังดังใจหมายเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกรวยแล้วจ้าต่อแต่นี้ไปจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย กระโดดลงมาจากชั้น3แม่กระโดดรับพ่อพ่อตกใจเกิดอะไรลูกเกิดอะไรบอกว่าพ่อรวยแล้วลูก เอายังไงกันแน่พ่อรวยนะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเกิดขึ้นในโชคชะตาลูกได้เดินทางไปต่างแดน นะครับดวงชะตาท่านมีเกณฑ์เดินทางไปต่างแดนนั่นเองนะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาลอตโต้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นเป็นไปได้สูง นะครับผมอำนาจบารมีวาสนาปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมา ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นโชคชะตาตกตำแหน่งรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับยินดีปรีดากับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นเพราะปัญหาที่ต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันเป็นความสุขส่วนตัวของท่าน สิ่งต่างๆที่ท่านต้องการมันเกิดความหมุนเวียนคล่องตัวในการงานการเงิน เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่น นะครับมุ่งตรงไปข้างหน้าการประหัตประหารมองไปข้างหน้ามันเคว้งคว้างเหลือเกิน ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรบอกได้เลยว่าทำใจสบายๆเดี๋ยวท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้พบคู่ครองที่มีหน้าตาดีมีเสน่ห์นะครับที่หลงไหลในมนต์จันทราในมนต์เสน่ห์นะครับหนุ่มหล่อก็ได้นะครับผมจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับผมในเมื่อความสุขของท่านเข้ามานะครับผมแต่ว่าการแจกแจงการจากการเรื่องเงินมันเริ่มที่จะทำให้ท่านทุกข์ นะครับผมเริ่มจับจ่ายต้องแบ่งให้คนนั้นทีแบ่งให้คนนี้ทีโอ้โหนะครับวุ่นวายไปหมดแล้วทีเนี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นปกปิดซ่อนเร้นปัญหาเอาไว้ก็คือถูกรางวัลที่หนึ่งต้องซ่อนนะครับซ่อนตัวให้ดีบางคนถึงขั้นกับใส่ชุดมัดคอร์ดใส่ตุ๊กตาหมีนะครับเดินไปขึ้นรับรางวัล นะครับพอรับรางวัลแล้วนะครับผมใครจะรู้ว่าเราแอบมีเงินเป็น10 ล้าน เงิน10 ล้านเราวางเอาไว้ท่านจะเอาไปซื้ออะไร นะครับท่านจะนำไปซื้ออะไร ลองคิดจินตนาการภาพดูนะครับ ก่อนอื่นแน่นอนนะครับต้องไปซื้อรถ ซื้อบ้าน นะครับซื้อคนนะครับซื้ออะไรดีนะครับผมซื้อความสุขเสื้อผ้านะครับแต่งตัวหน้าผมต้องจัดเต็ม ครับอะไรจะขนาดนั้นแต่บางคนบอกว่าเอาไปลงทุนถ้าลงทุนแล้วพลาดพลั้งล่ะจะทำยังไง นะครับถ้าพลาดพลั้งหมดตัวอีกรอบนึงจะทำยังไง นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนไม่ใช่เรื่องง่าย เอาไปใช้ดีกว่าเพื่อความสนุกสนาน ความรื่นเริงสังสรรค์มีดดาบล้อมรอบจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นองค์พระสมเด็จมหาจักรพรรดิคุ้มครองเมตตา ชาวราศีกุม นะบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะเป็นผู้ที่มีอำนาจบารมี นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นะครับผมรับทรัพย์รวยโชคนะครับผมสิ่งดีๆบังเกิดจะมีเกณฑ์ออกเดินทางไปต่างประเทศต่างแดนไปแดนหิมะนะครับไปดูนะครับสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยไปมาก่อนก็ได้นะครับโชคชะตาตกตำแหน่งเดอะซันนะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายข่าวดีจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้วให้ท่านสังเกตในโชคชะตาแต่ว่าก็จะมีการจากการประหัตประหารกับใครบางคน ถ้าใครบางคนเคยช่วยสนับสนุนค้ำชูท่านจงจำวันนั้นไว้ คอยสนับสนุนค้ำชูท่านในวันที่ท่านตกทุกข์ได้ยากท่านจงช่วยเหลือแก้ไขดวงชะตาให้แก่เขา ถ้าเขาเจอเรื่องร้ายนะครับช่วยได้ก็ช่วยนะครับแต่ต้องอย่าทำให้ท่านเดือดร้อนนะครับผมแต่ว่าถ้าบุคคลท่านใดเคยกลั่นแกล้งในโชคชะตา ควรที่จะมองข้ามไปให้หมดไปสิ้น เพราะว่าในโชคชะตาของท่านมิอันควรที่จะยุ่งเกี่ยวกับใครดังนั้นถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่ไม่ดี แต่ดวงชะตาจะรื่นเริงสังสรรค์ในท้ายปีสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้ว การริเริ่มการสร้างอะไรใหม่ๆการที่จะประดิษฐ์ประดอยเรื่องราวใหม่ๆ จะเกิดขึ้นแก่ตัวท่านผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ท่านคิดออกขึ้นมาจะเกิดขึ้น การจินตนาการภาพการแต่งหนังสือการพูดคุยกับใครบางคนจะเริ่มต้นครั้งใหม่นะครับความรักครั้งใหม่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านก็ได้เพราะว่าผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาในชะตาชีวิต การปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาตกตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาขอทำนายว่าท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขบ้าน ต่อเติมบ้านแก้ไขบ้านนะครับทำใหม่ทั้งหมดนะครับผมท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์แจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับโกลเด้นเจตเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งพลังสีทอง เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมจัดแจงฟ้าผ่าลงมานะครับผม The Magic Shield นะครับผมฟ้าลงมาตรงกลางใจ นะผมปัญหาต่างๆมีเอาไว้แก้ไขปรับปรุง นะผมตกตำแหน่งความร่ำรวยทุ่งข้าวเหลืองอลามแต่งตัวสวยสดงดงาม นะผมทำอะไรปู่จะคอยช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอย่าตกใจเกินควร นะครับอย่าตกใจเกินควรวิ่งแทบไม่ทันถูกรางวัลที่1นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะรื่นเริงสังสรรค์ใครบางคนจะเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับชอบในสิ่งที่ท่านเป็นท่านต้องเข้าใจนะว่าใครๆก็ชอบในสิ่งที่ความ สวยสดงดงามใครๆก็ชอบในความแช่มชื่นใครๆก็ชอบในความประสบความสำเร็จใครๆก็ชอบมีใครบ้างที่ชอบความยากจนความย่ำแย่เพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจกันง่ายๆเพราะฉะนั้นปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาของท่านจากการแต่งตัวก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเพราะว่าท่านจะได้เปลี่ยนลุคใหม่ครั้งยิ่งใหญ่ ครับรูปรสกลิ่นเสียงสื่อถึงเรื่องราวต่างๆจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านจัดแจงเกี่ยวกับสวนนะครับที่บ้าน นะครับผมเงินทองอาจจะเกิดขึ้นจากการเกษตรนะครับการปรับปรุงแก้ไข นะครับผมพัฒนาการเกษตรของท่านทำให้ท่านมีเงินเข้ามาหลายทิศหลายทางไม่ว่าจะเป็นค้าขายเป็นแม่ค้านะครับผมค้าขายทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับผมราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีมองการไกลถึงอนาคต นะครับผมข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคสวัสดีครับ